ตอนนี้เราอยู่ที่ Motor Show นะครับ 2024 วันนี้เราจะพาไปดูที่รถที่เราคิดว่ามันน่าสนใจในงาน
ครับ อ่า
มีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
รถไฟฟ้านะ
ล้วนๆฉางอัน CD 701
ไม่ดูสักหน่อยอะ
เขายังไม่ให้เราดูอ่ะ มันเป็นรถ SUV อ่ะ แต่แม่งเป็นกระบะได้ด้วยเว้ย คือข้างหลังอ่ะแม่งปิดได้เป็นกระจก เห็นป่ะ ข้างหลังมันมีกระจกปิดอีกชั้นหนึ่งเว้ย
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจมาก แต่เขาเอามาโชว์เฉยๆ
ตามที่เขาบอกเลย เพื่อแสดงเท่านั้น
อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน นี่ BYD Seagull ไม่ต้องถามราคา เขายังไม่เปิดขาย
อีกแล้วเหรอ
ไป เราไปดูรถที่เขาขายเราดีกว่า Kia EV5 ไซส์เที่ยว CRV อ่ะ แต่เปิดมา1.2 ล้านอ่ะ แต่อันนี้ตัวท็อปเขาก็1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะ แต่มันเป็นไฟฟ้าไง
อ๋อ มีคันไหนว่างๆไหม
ไม่มีคันไหนว่างเลย นี่3 ทุ่มแล้ว บูธจะมีคนต่อคิวนี่เลย ข้างในมีที่เก็บของนะ เห็นปะไม่รู้ว่ามาไทยจะโดนตัดไปหรือเปล่า เบาะเย็นเบาะร้อน พวงมาลัย ปรับร้อนได้ heat grip มี memory เบาะ2ตำแหน่ง เห็นป่ะ พอมันมีปุ่มอ่ะ มันใช้งานง่าย เราขึ้นรถเนี่ย เรากดปุ๊บ มันเปลี่ยนละ พี่โก้มากดเปลี่ยน ถ้าเป็นรถจีนสมัยนี้มันทุกอย่างมันปรับในจอ มันใช้เวลาแล้วมันยุ่งยาก
ผมมาแล้ว
เนี่ยข้างในมันสบายมาก ที่ชอบที่สุดคืออะไรป่ะ เบาะมันยกขึ้นแล้วแบบว่ามันเป็นแฟลตอ่ะ มันเป็นแฟลตแบบ
ไหนพี่ลองนอนมาดิ
โอ้
สบาย
สบาย วางของ แล้วเนี่ยหน้าจออ่ะมันความรู้สึกเราอาจจะดูแล้วแบบว่ามันดูด้านๆอ่ะ ดูเหมือนไม่ชัดแต่ความจริงมันดีนะ เพราะว่าเวลาเรามาเจอแสงอ่ะมันไม่ reflect เพราะหน้าจอรถส่วนมากเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบจอแบบเป็น gloss อะเนี่ยยังมีปุ่มเห็นปะแล้วเนี่ยก็จะมีปุ่มแยกออกมาให้แบบเนี้ยมันเป็นปุ่มแบบ touch อะแต่ต้อง touch ต้องแช่นิดนึงนะเนี่ยมันเป็น touch เห็นปะเนี่ยมันเป็น touch เนี่ยแตะได้เลย มันไม่ต้องยุ่งยากเข้าไปนั่งแบบโอ้กว่าจะทำอะไรทีมันต้องมานั่งกดหาว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็ย่อยออกมาแอร์ก็แยกโซนมาให้2โซน มีซันรูฟมีม่านมาให้ ไม่ต้องกลัวแดดเมืองไทยเปิดซันรูฟได้ ไว้มีโอกาสอยากไปลองขับมากคันนี้ drive mode เปลี่ยนตรงนี้นี่อยากซิ่งกดตรงนี้ไอ้ eco กดตรงนี้เลย ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคำหานี่กดนี่เลย
อืม
ฝั่งนี้คุมเกี่ยวกับ media รับโทรศัพท์คุม media เพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งนี้คุมเกี่ยวกับรถตั้งความเร็วรถตั้งระยะห่าง นี่มี ambient light ด้วยเห็นปะนี่
อืม
วิ่งมานี่ ambient light นี่เหน็บโทรศัพท์ได้เอ้ยไม่ไหล
อย่าลืมเอากลับ
มี wireless charge ให้นี่ wireless charge เบาะหลังเนี่ยมันเขาให้ตัวท็อปนะถ้าตัวธรรมดาไม่มีตัวท็อปเนี่ยนี่ แต่ตัวทำงาน แป๊บนึงนะ ขอปิดเสียงอีมุงมิงนี่ก่อน ตัวท็อปเนี่ยถึงจะได้นะไอ้โต๊ะทำงานเนี่ยเขามีแอร์หลังให้เห็นป่ะ แอร์หลังอยู่นี้ มีที่เก็บของข้างหลังให้และไฮไลท์อย่างหนึ่ง EV9 ยังไม่มีนี่ ตู้เย็น
ใช่เหรอพี่
ปรับร้อนปรับเย็นได้เห็นป่ะนี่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 
อ๋อ
เย็นเจี๊ยบ
คือถ้าเกิด
นี่มาจับไม่ได้โม้มาจับก่อนมันเย็นจริงๆ
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เออ
คือถ้าเกิดเรามีน้ำร้อนเราอยากจะใส่คงความร้อนไว้แล้วก็ปรับเป็นร้อนอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วนี่นะไม่ใช่แค่นั้นเบาะ ปรับได้ work เลยน่าใช้มากบอกเลย ประตูหลังไฟฟ้า แถมนี่ เขามีช่องเก็บของตรงนี้หนึ่งช่อง นี่เขายังมีตรงนี้ให้ ยกเป็น2ชั้น เก็บของข้างล่างได้ ไอ้นี่แบบไปแคมป์นั่ง ทำงานกินข้าวชาร์จโทรศัพท์ก็มีที่ชาร์จตรงนี้
ไหน
นี่ไง
อ๋อเป็นปลั๊กบ้านเลยนะ
เป็นปลั๊กบ้านเลย
โอ้ง่ายๆเลย
เออเนี่ยสบาย นั่งทำงานได้ด้วยแต่ถ้าอยากได้ความหรูหรานะนี่เลย EV9 แม่งโคตรเนี้ยบ
เหรอ
เออ เนี้ยบอยากให้ดูเลยอะคันไหนว่างๆมา นี
EV9 เหรอ่
แอบดูคันนี้ คือราคามันประมาณ3.9 ล้านอ่ะแต่คือ ราคามันแรงอ่ะเออบอกเลยว่าแรงแต่ว่าแม่งโคตรเนี้ยบ เนี่ยมันมีแบบ V2L มีอะไรเงี้ยนี่
โอ้โห
ต่อดูหนังได้กุ๊บกิ๊บ ใช้ไฟรถเห็นป่ะสบายสบาย แม่งโคตรสวยอ่ะบอกเลยดู ambient light เขาดิ เนี่ย คือวัสดุ เนี้ยบดูเบาะ ปรับเอนแบบว่าเป็นฟังก์ชันแบบว่าพักผ่อนได้
อ่าดูเบาะหลังครับ
ผู้บริหารชัดๆผู้บริหารชัดๆโอ้โหดูดีแบบ
อือหือแล้วเนื้อที่กว้างๆอ่ะ
อือหือ คุณพระ
แต่เดี๋ยวนะ
สบาย
ถ้าพี่อยากจะสบายแบบนี้ พี่ต้องมีตำแหน่งนั้นมาแทนพี่นะ
ถ้าอยากสบายต้องมีคนขับรถ นวดมีเบาะฟังก์ชันนวดนวดหลังนวดหลังนวดตูด
เออ อุ้ยสั่นสั่นสั่น
นี่คุณลองกดตรงนั้นดูปุ่มล่างปุ่มล่างปุ่มล่าง
ปุ่มล่าง
ลองกดดูกด แล้วคุณดูนี่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ปิดก่อนปิดนี่ก่อน
อุ้ยมีลม
เบาะเย็น
มีลมอุ้ย
เบาะเย็น
อุ้ยมีลม เย็น
สบาย
นึกภาพดิถ้าเกิดมาเหนื่อยๆตูดเปียกๆตูดแห้งเลยอย่างนี้
มาร้อนๆ ใช่
อุ้ย
เบาะร้อนก็มีนะถ้าคุณอยากกดปุ่มบนนะเบาะร้อน
อ๋อช่วงหน้าหนาวประมาณ1วันต่อปี
ใช่ ใช่
ได้ใช้แน่นอน
นั่นแหละ เดี๋ยวมันร้อนละ
สักพักร้อน
นี่ไงร้อนแล้วเนี่ย อุ่นๆมาแล้วเนี่ย
อุ้ยเร็วมาก
เออ
อุ่นเลย
อุ่นแล้วเนี่ยเห็นปะ
สั่นด้วยยังนวดอยู่เลยอ่ะ
ไม่ ยังนวดปิดยังไงวะเดี๋ยวปิดได้เป็นปิดแล้ว
โอ้นิ่งแล้วโอเค เมื่อกี้นี่หน้าสั่นเลย
นี่ข้างหลังเขาก็มีแอร์นี่ผู้โดยสารตอนหลังนี่
อืม
ตั้งได้นี่แยกเท่ากับว่ารถคันนี้มีแอร์ทั้งหมดแยกทั้งหมด3โซน
อุ้ย
ข้างหน้าปรับซ้ายขวาข้างหลังอีกโซนหนึ่ง
เอออุ้ยมันใหญ่มากเลยขอนั่งด้วย อึ๊บอุ้ยแป๊บนึง ร้อน
ปรับเย็นสิคุณ
<laughs> เบาะร้อนแป๊บนึงโอ้โหมันร้อนนะจริง
เนี่ยแล้วไม่พอนี่ถ้าคุณนั่งไม่พอนะข้างหลังนี่จริงๆมันก็เป็นเบาะแถว3นะ
ๆฮะ อ่า
แต่นี่เขาพับโชว์ให้ดูว่ามันจัดเป็นแบบเนี่ย
เออ
ทำแบบออกโค้งออกแคมป์อะไรเงี้ยมันก็ได้
มี detail ที่ผมแอบชอบนะเพราะว่ามันอยู่ในจุดที่ไม่เหมือนคันอื่นนี่พวกสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะซ่อนไว้ตรงข้างเบาะ
ไหน
เราสามารถเสียบ Type C มันเป็น Type C
ใช่
ชาร์จมือถือได้ปกติที่เราเห็นกันก็จะอยู่ตามตรงนี้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทำอะไร ทำอะไร
นี่
เดี๋ยวนะ
ฟึบเก็บของ
เนี่ยเหรอ
เก็บของได้วางของได้
อุ้ย ไอคันไหนนะที่เป็นตู้เย็นไม่ใช่คันนี้นะ
โอเค EV5 EV5 ว้าย
โอเคโอเค
EV9 ไม่ได้ตู้เย็น
วาย EV5 ได้ตู้เย็น
EV5 ได้ตู้เย็น คุณโก้ครับ
ครับ
คุณโก้อยากผ่อนคลายไหมครับ สักครู่นะครับ The Sound of Spring
อ๋อนี่คือถ้าเราขี่อยู่บนถนนแล้วเราอยากได้ feel
เราอยาก relax
อยู่ในเมืองที่วุ่นวาย
Less of a Summer Night เครื่องเสียงเมริเดียน
อุ้ยเสียงดีมาก
ดู เบส
ผมว่ามันให้สุนทรียภาพกับเรามากกว่าการขับที่สะดวกสบายนะแต่แบบแค่นั่งฟังเพลงระหว่างรอแฟนไปทำนู่นทำนี่เนี่ย ผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะอยู่อย่างเงี้ย เสียงเพลงดีมากอะลำโพงไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยอะ
เกียร์เขาเป็นก้านเห็นปะสตาร์ทเราก็อยู่นี้ เกียร์เนี่ยเขาไม่ได้โยกขึ้นโยกลงนะเกียร์เขาใช้หมุนตรงนี้เอาบิดขึ้นบิดลง
อ๋อ
ส่วน park ก็กดตรงนี้ โอ้ยคุณเอ้ย มีเงินซื้อแน่ๆ
จะมีสัก3 ล้านนะตอนนี้เท่าไหร่นะขอดูราคาหน่อยราคาอยู่ข้างหน้าอ๋อ
3,899,000 บาทถ้วน
คือเมื่อกี้ผมตอนเดินออกมาผมบอกว่าถ้ามีสัก3 ล้านผมจะโดนไม่พอนะ
ไม่พอ
ต้องเพิ่มอีกนะ
ไปต่อไปเราไปดูที่น่าสนใจอีก เขาจะปิดงานแล้ว
<laughs>
จะ4 ทุ่มแล้ว อีก20 นาที
ไป
อีกคันที่น่าสนใจงานนี้นะนี่ MG Max 7 คือมันเป็นรถตู้แบบว่าไซส์กลางอ่ะแม่งเหมือนพวกแบบ Toyota Voxy Serena เนี่ยดูดิ ข้างในแม่งแบบว่า โอเคเลย สำหรับคนแบบว่ารับส่งลูกกันเนาะ มันไซส์กำลังดีอ่ะมันไม่ได้แบบใหญ่เท่ากับ Maxus 9 ไม่ได้ใหญ่เท่า Alphard แต่แบบว่ามันเป็นรถที่แบบว่าไซส์กำลังดี เปิดประตูปิดประตูตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมานั่งง้างตรงนี้ เปิดปิดตรงนี้ได้ จุดด้อยที่สุดของรถคันนี้คือการเก็บของ เขาพับเบาะได้แค่เนี้ย มันเป็นก้อน
อืม
คือนึกออกวางของตรงเนี้ยเวลาขับอ่ะแม่งก็หล่นไง คือข้อเสียจริงๆ เขาน่าจะแบบทำยังไงก็ได้ให้มันพับแล้วมันเรียบกว่านี้ แต่โดยรวมมันคือไม่น่าเกลียดนะมันเป็นรถที่น่าใช้อ่ะแล้วราคามันโอเคเลยราคามันแบบอยู่ เขาน่าอยู่ประมาณ 1.7 ล้าน 1.8 ล้านมั้ง นี่อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในงานนะมันก็คือ XPeng G6 คือมันออกแนวแบบมันเป็นรถแบบ SUV ที่เป็นคูเป้อะ ข้างหน้าไม่มีฟัง นี่ เขามีสปอยเลอร์ไฟฟ้าด้วยนะ
รุ่นเดียวกันเหรอ
มีสปอยเลอร์ไฟฟ้า คือมันจะเวลาขับเร็วๆอ่ะเวลาเปิดแล้วมันจะช่วยกดท้ายเว้ย สัมภาระข้างหลังใหญ่นะที่เก็บของอ่ะ อุ้ย พวงมาลัยแม่งร้อน heat grip อีกแล้วอ่ะ
เหรอ
<laughs> เจอแต่รถ heat grip ว่ะ มีจอคนขับตรงนี้ จอนี้ใหญ่ใหญ่เลย แต่เขาก็จะดีไซน์เรียบๆอ่ะ ไม่มีปุ่มไม่มีอะไร แต่งานดี บุเนี่ยเห็นป่ะ บุนิ่ม เปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้า ดูแบบไอ้นี่มากเลยมันเล็ก มันเล็กเล็กมาก นี่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ เนี่ยเห็นวิญญาณเต็มเลย รอบๆบูธ คือมันเป็นรถที่น่าใช้นะแต่มันก็เป็นเหมาะที่แบบคนชอบอะไรที่แบบว่ามินิมอลอ่ะมันก็จะเรียบๆ ใช้งานยากนิดนึงไม่ใช่ยากหรอกแต่ใช้งานมันยุ่งมัน เอาแค่จะแบบปรับเบาะมันยังต้องแบบว่า memory ต้องไปกดอะไรเงี้ย ที่เคยใช้นะแบบมันจะคือบางอย่างจริงๆมันก็ควรจะยังมีปุ่มอยู่อะไรเงี้ย
อืม
คันนี้คือคันที่เราอยากได้สุดในงาน
อ๋อ บินไปเลย
เราไม่ อยากขับรถแล้วเราอยากบินไปเลย
รถติดมากก็บินไปเลย
อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นดาวเด่นของงานนี้นะก็นี่เลย Zeekr X น่าใช้มากภายในเนียบมากดีมาก แต่ว่ามันก็เป็นรถที่แบบมันไม่ได้ใหญ่มากนะราคามันก็อยู่ประมาณเขาบอกว่าราคาประมาณ1.5 ล้าน ที่เปิดรถเขาจะประหลาดประหลาดนิดนึงอ่ะมันจะแบบ เหมือนเข้าไปแล้วมันมีเซ็นเซอร์อ่ะมันแบบมันแตะนิดเดียวมันก็เปิดแล้วอ่ะคือมันไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะข้างในไม่มีปุ่มอะไรเลย เออแล้วดูข้างในดีแบบ บุนิ่มหมดเลยอ่ะแล้วใน ambient light เขาแบบสวยนิ่ม เนี่ย ดูที่เก็บแว่นนั้นเลย มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่อ่ะ เบาะหลังแคบไปนิด อ๋อพอสอดเท้าได้นะโอเคอยู่ คันนี้เปิดข้างหลังอ่ะไม่เหมือนทุกคัน ที่เคยเห็นมาหาต้องนานมันอยู่ตรงนี้ เป็นติ่งเล็กๆดูดิเนี่ยกดลงไปปุ๊บ ปกติมันจะซ่อนอยู่ตามนี้ไงแต่นี่มันอยู่ข้างบนเลย ข้างหลังก็ ใช้ได้นะว่างอยู่นะ
และนี่ก็คือรถที่พี่โอ๊ตแนะนำนะว่าคันไหนน่าสนใจบ้างในงาน Motor Show 2024
ส่วนตัวนะส่วนตัวที่ชอบนะ
คุณผู้ชมก็ลองมาดูกันนะครับว่าถ้ามาเดินงาน Motor Show แล้วจะชอบคันเดียวกับพวกเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ลองดูแล้วกันแต่ว่าเราคิดว่าคันที่เราพาไปดูเป็นคันที่แบบว่าเหมือนกับติด top 10 ของงานแล้วล่ะเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าใครๆมาก็จะอยากมาดูรถพวกนี้แหละ
ก็เชื่ออยู่นะเมื่อกี้ก็ไม่ว่างเลยนะแต่ละคัน
ใช่นี่จะ4 ทุ่มแล้วยังต่อคิวดูกันอยู่เลยอ่ะ
ก็ถ้าใครอยากจะมาอยากจะลองหลายๆรุ่นรุ่นที่น่าสนใจในปีนี้เยอะมากครับให้เวลากับงานเยอะๆหน่อยนะอาจจะมาตั้งแต่เช้าก็ได้ครับแล้วกลับ4 ทุ่มอ่ะผมว่าได้ลองทุกคัน
ใช่ใช่พิกัดแบบว่าประมาณ1.5 ล้าน คือน่าสนใจเยอะมากน่าสนใจเยอะมากปีนี้ บอกเลย ลองมาดูลองมาดู
เก็บตังค์ก่อนนะเดี๋ยวผมเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวผมไปโดนเลย
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
นะครับ